เข้าสู่ยุคกลางเนี่ยกางเกงในเนี่ยมันกลับไอ้ที่ตรงเป็นกางเกงในมันกลับมาอยู่ข้างนอกเขาเรียก codpiece codpiece ก็คือไอ้ตัวตรงเบ้าตรงนั้นด้วยนะฮะที่แบบจะแบบตรงนี้ให้มันใหญ่เกินจริง แต่พวกอัศวินพวกชนชั้นสูงสมัยโบราณเนี่ยก็จะชอบนิยมใส่ codpiece แล้วก็แบบจะใหญ่ๆด้วยก็เลยโยงไปว่าหรือมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมว่ายุคกลางตรงนั้นน่ะมันเป็นยุคที่ผู้ชายเนี่ยกลัว อิทธิพลของผู้หญิงนะที่ทำให้มันมี codpiece ที่แบบสะท้อนถึงความเป็นชายนะซึ่งเพศหญิงไม่มีอะไรเนี่ยให้มันเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วปัจจุบันนี้ล่ะควรจะต้องมีไหมคุณลองตอบดูด้วยพอเราแชร์กันมาเรื่อยๆปัจจุบันควรจะต้องมีกางเกงในไหมไอ้อย่างแม้กระทั่งทุกวันเนี่ย พระสงฆ์ก็ไม่นุ่งกางเกงในนะใช่ไหมฮะแล้วกางเกงในมันจำเป็นจริงหรือเปล่า โอ้หรือถ้าจะจำเป็นจริงๆทางสรีระร่างกายเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิซึ่งตัวผู้ชายซึ่งมีภารกิจหลักอันหนึ่งของมนุษยชาติคือสืบต่อเผ่าพันธุ์เนี่ยไอตัวอสุจิซึ่งเป็นตัวกำเนิดของชีวิตนะฮะมัน อยู่ได้เนี่ยที่อุณหภูมิ34องศาปัจจัยเรื่องของอสุจิเนี่ย ยิ่งยุคนี้เป็นยุค Age Society สังคมสวเนี่ยคนไม่ค่อยเกิดกันเนี่ยทุกรัฐเนี่ยส่งเสริมให้เกิดประชากรมากขึ้นเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะต้องมาดูตรงนี้ว่าจำเป็นมีไหม ถ้าเกิดเราอยู่ในประเทศแถบยุโรปอาจจะจำเป็นต้องมีเพราะเขาหนาวแต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยซึ่งอุณหภูมิที่เป็นเส้นศูนย์สูตรอยู่แล้วเนี่ย การมีเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้ยิ่งอุณหภูมิสูงกว่า37ไปอีกนะก็ไม่เหมาะกับการอยู่ของอสุจินะดังนั้นของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่น่าจะต้องมีในทั้งที่โยงเนี้ยโอ้พระพุทธเจ้า แม้กระทั่งวิธีการแต่งกายเนี่ยโอ้โหแบบทรงขาดมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่าถ้าจริงเนี่ยมันไม่จำเป็นนะสำหรับเพศอย่างสมณะหรือว่าที่อยู่ในเส้นศูนย์สูตรแบบนี้ปิดท้ายฮะก็เคยเจอนักเล่าเรื่องอยู่คนหนึ่งนะเขาชวนไปดูฮะชวนไปดูที่อุบลนะไปอุบลไปเยี่ยมเขาชวนไปดูบอกเอ้ยวันเนี้ยเดี๋ยวบรรยายอะไรเสร็จเนี่ยไปดูลำอะไรอะลำท้องถิ่นของอุบลดีเนี่ยบอกนางลำสวยมากเลยแล้วนางลำเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวพอไปถึงฮะเขาก็ลำฟ้อนปกติอะใส่ชุดมิดชิดปกติไอ้คนนั้นก็โดนด่าว่าเอ้ยไหนโกหกกันนี่หว่ามาหลอกแบบแทนที่เหนื่อยแล้วจะได้พักกับโรงแรมต้องมานั่งดูเนี่ยเขาก็ลำปกติไหนบอกใส่กางเกงในตัวเดียว ก็ผิดตรงไหนฮะ นางรำเขาใส่กางเกงในตัวเดียวใครจะใส่กางเกงในสองตัว อันนี้มุกนะ ตลกหรือเปล่าไม่รู้ไหนๆแชร์เล่นๆทีหนึ่งโอเคได้ครับงั้นเดี๋ยววันนี้ฮะ สามทุ่มครึ่งฮะเราจะไปเจอกันที่ห้องคลับเฮาส์นะในห้องของ พญาเมงรายและเชียงรายครับเพราะเป็นวันที่กำเนิดของจังหวัดเชียงรายครับผม